นิวใช่ไหมคะ
นิว
โอ้ย
อะไร
จิ๋วไงคะ
เหรอ
ตัวก็บอกอยู่แล้วนะคะ
นะดูจากขนาด
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
จ้ะ
วันนี้ชุดนี่คือ Dream Summer นะคะ
ทีม summer นะคะ
นี่คือ ชุดเดินชายหาดของฉัน
ดูจากชุดแล้วก็ดูจากเพลง
มัน summer มากเลยจริงๆนะ
พี่ว่ามัน summer แค่เดือน
เอาเหรอ เอ๊ะไม่รู้กำหนดธีมมาทำไมนะคะ
พี่ก็ว่าประเทศไทยก็ summer ทั้งปีนะคือว่า
ใช่ใช่มันร้อนก็เลยใส่เสื้อผ้าละชิ้นนี่ใส่เยอะไปหรือเปล่านะ
พี่ก็จะไปถอดอยู่เหมือนกัน
จริงๆต้องใส่กางเกงขาสั้น
ให้เหลือแต่กั๊กให้เหลือแต่กั๊ก
บ้าจริง พี่ชาย
อุจจาระเลยนะ
เฮ้ยหนูไม่ได้พูดนะคะ
น่ะ
วันนี้เราไม่ได้มากันสองคนนะคะอย่าคิดว่าเป็น minicon คู่จอยกับพี่แพรวไม่ใช่นะคะ
ใช่ครับผ่านไปแล้ว
ไม่ใช่ ผ่านมาแล้วแต่ว่า
ไม่รู้จะมีหรือเปล่า
จัดอีกได้จัดอีกได้นะคะจัดอีกได้ เอาหมดใช่ไหม วันนี้ติดขนตาด้วยนะพี่แพรว
นิดนึงนิดนึง
สวยไหมคะ สวย
อะไรคะหัวเราะ แม้หลุดจากเก้าอี้แล้วนะเมื่อกี้น่ะ ก็เดี๋ยวไปคู่ต่อไปเลยดีกว่า
คู่ต่อไปใครอะคะ
ใครอ่ะ
ใคร
ขาวๆอ่ะ
พี่ไทยเหรอพี่ไทยมาด้วยเหรอวันนี้
ใช่
ตาย
สูงนะ
สูง วันโตพี่ไทยจริงๆนะ มีอะไร
แต่ว่า
เป็นพระเอก
เป็นพระเอกนะ
โอ้ my god
ไทยชัวร์
แน่ๆเลยอ่ะ แล้วอีกคนนึงอ่ะ
คนหนึ่งเหรอ
ขี่เขาวันนี้เขาพาสัตว์เลี้ยงมาด้วยนะ
เขาพาสัตว์เลี้ยงอะไร
เขาขี่ยีราฟมา เขาขี่ยีราฟมาไม่
พี่ก็กลัวอยู่นี่ถ้าไปยืนใกล้น้องพี่จะเป็นคนแค้นอ่ะ
แค่อะไรพี่หนมครกหรือว่าอะไร
พี่จะขายหนมครกวันนี้นะคะ
โอเค ลงเถอะลง
ลงเถอะขอเชิญพบกับเต๋าแล้วก็แพรวาได้เลยค่ะ